สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับจาก NT Garage นะครับวันนี้ก็พาลูกค้าทุกท่านมาดูงานของอู่ NT Garage เราเหมือนเดิมนะครับ เคสนี้เป็น BMW นะครับ 520D นะครับ ราคา รถคันนี้ก็ประมาณ3 ล้านกว่าบาทนะครับคันนี้ เคสนี้มาซ่อมกันชนหน้าด้านขวานะครับ ตรงนี้ นะครับ ในเคสนี้ก็แผลก็โดนขูดโดนถลอกมานะครับ ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับก็จะใช้วิธีการพ่นแบบ spot repair นะครับก็คือ ทำสีแบบไม่ต้องถอดชิ้นงานพ่นนะครับ ในเคสนี้นะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะช่วยรักษาสี ผิวเดิมส่วนใหญ่ไว้นะครับเราก็จะทำแผลเฉพาะจุดเฉพาะในมุมนี้นะครับ แล้วก็อีกมุมนึงนะครับก็จะเป็นบังโคลนหลังด้านซ้าย ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็โดนขูดมาเหมือนกันนะครับ ในเคสนี้ก็จะพ่นแบบ spot repair เหมือนกันนะครับก็คือการพ่นปัดนะครับไม่ต้องพ่นทั้งชิ้นนะครับเราพ่นเฉพาะจุด ที่เป็นแผลนะครับ ก็จะรักษาผิวสีที่ดีส่วนใหญ่ไว้นะครับส่วนผิวที่มีความเสียหายเราก็จะพ่นปัดเอาแต่ว่าฝีมือในการพ่นของช่างก็ต้อง ชำนาญนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวสีเดิมกับสีเดิมกับสีใหม่นะครับจะมีความต่างกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูงานคันต่อไปกันนะครับ คันนี้เป็น MG นะครับ MG ของพี่คุณหมอนะครับ เคสนี้ก็ชนหน้าด้านขวามานะครับ ไฟหน้าจากศูนย์ไฟหน้าอันนี้ก็หาเป็นของแท้มือสองมาเรียบร้อยแล้วนะครับของศูนย์เองราคาอยู่ประมาณ 14,000นะครับอันนี้เราก็ หาเป็นของแท้มือสองมานะครับก็ลดเหลืออยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับให้ลูกค้า ลดราคาไปเกือบครึ่งเลยนะครับในเคสนี้นะครับส่วนกันชนเราก็ใช้วิธีการซ่อมนะครับ ซ่อมแทนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รอไฟตัดหมอกมาอยู่นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน ขั้นตอนในการรออะไหล่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันนะครับ คันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสัน เทน่านะครับสีขาวมุกนะครับ ที่อู่ก็กำลังติดกระดาษนะครับ เตรียมที่จะทำสี รอบรถนะครับเดี๋ยวมาดูงานติดกระดาษกันนะครับอันนี้ก็คือ การติดกระดาษนะครับเราก็จะติดในส่วนที่ไม่ต้องการให้สีพ่นโดนนะครับ ตรงนี้ก็จะพ่นนะครับพ่นนะครับ ติดรอบคันนะครับ แล้วก็จะทำการพ่นสีรอบคันเลย เคสนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ คันนี้ก็อยู่ในห้องพ่นสีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ ที่กำลังเตรียมส่ง คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage สีขาวมุกเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับ ละเอียดก็กำลังทำการประกอบกันชนหน้าอยู่นะครับ เคสนี้ก็ ซ่อมทำสีกันชนหน้านะครับ กันชนแตกฉีกมานะครับ เราก็ทำการ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ ทำการซ่อมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนไฟหน้าช่างแจ้งว่ามันหักมานะครับ เราก็อันนี้นิดหน่อยครับ แถมซ่อมให้ ครับ เดิมมันหักมานะครับ อันนี้พอประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทำการขัดสี นะครับล้างฉีดแล้วก็เตรียมส่งงานได้ โอเค งาน ONT เราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ